มื้อนี้คือคิวใหญ่แท้วะคือคินจังแท้
เนี่ย
คือคิวคินจังแท้
มึงแต่การ์ตูนที่มึงหลด
หน้ามันเต่าแซมมี่เลย
เอา
ใคร
เมื่อวานเดินผ่านเห็นหรือเปล่า
โตบักใหญ่หนึ่ง
<laughs> สบายดีครับพี่น้องฝั่งซ้ายวันนี้วันนี้บอยอยู่ที่อุดรนะครับอืม
อาร์ตหน้าขาว
แต่ว่าพรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้ตัวเองก็อยู่ศรีธาตุใช่ไหม ก็อยู่อุดรอีกหนึ่งวันศรีธาตุหรือว่าอะไรนะ
สีธาตุค่ะ
ศรีธาตุครับแต่ว่าบอยต้องไปกลับไปที่สารคามครับไปไปเคลียร์บ้านเพื่อที่จะ รองรับน้องๆแดนเซอร์ที่จะเข้ามาใหม่นะฮะปีนี้แดนเซอร์สมัครมาหนึ่งร้อยห้าสิบคน จะเลี้ยงไหวหรือเปล่าทุกคนต้องเลี้ยงช่วยกันนะครับขอ พลังจากแฟนคลับนะครับทุกๆบ้านของหมอลำใจเกินร้อย สนับสนุนนะครับปีนี้เรามีแดนเซอร์จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคน นะฮะพรุ่งนี้บอยก็จะซื้อ เริ่มที่จะมีการเลี้ยงข้าวทั้งสามมื้อสามเวลานะครับ
จะบอกให้ว่าแฟนคลับใกล้อีกแล้วเหมือนร้านนั้นอะ
แล้วก็
เหมือนร้านสามสามเสี่ยว
ในบริเวณบ้านก็จะ
ใกล้แบบนั้นเลย
คึกคืนไปด้วยกิจกรรมการซ้อมต่างๆของแต่ละแผนกนะครับแยกซ้อมแดนเซอร์นะครับซ้อมหมอลำซ้อมตลกซ้อมนักดนตรีนะครับสองเดือนเต็มๆนะฮะที่จะต้องได้ดูแลทุกๆคนนะครับในการเก็บตัวการซ้อมแล้วก็
แล้วไม่มีที่กั้นด้วยมันเป็นแบบเวทีต่ำ
ฝ่ายผลิตชุดเครื่องแต่งกายนะครับการแสดงยังหลากหลายคือเก่าทั้งวัฒนธรรมแล้วก็ทั้ง ในส่วนของงานโชว์ต่างๆนะครับ ขอแบบ บอกกับ พี่น้องเจ้าภาพผู้ติดต่อว่าจ้างหมอลำใจเกินร้อยไว้นะฮะจากวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง สิบเอ็ดมกราคมตอนนี้คือติดยาวแล้วนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเคลียร์คิวงานนะครับพรุ่งนี้บอยจะไปเคลียร์คิวงานของหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็จะโพสต์เลยนะครับไปเคลียร์เราก็จะไปโพสต์เลยนะครับ
ก็กินแล้ว อืมก็กินได้แล้วมั้ง
อ่าเพื่อที่จะให้แฟนคลับหรือเจ้าภาพผู้สนใจเนี่ยได้เห็นว่ามือใดว่างนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะไปโพสต์จะไปเคลียร์แล้วก็จะไปทำอ่าสิไปโพสต์เลยนะครับเพื่อสั่งความมั่นใจให้กับ เจ้าภาพผู้จ้างไว้ด้วยนะครับผม เอานั่งเอก อย่างนี้ อ่า เอานางเอกแม่คือใหญ่ขนาดนางเอกใดครับผม ยุ่ใจเกินร้อยบ่มีผู้ใดใหญ่วงนี้ครบทีมแล้วก็คนคนใหม่ก็ยังมาเพิ่มเติมอีกเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าจะมีการย้ายจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเด้ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วลูกน้องเนาะลูกวงเขาบ่เป็นหัวหน้าวงหัวหน้าวงนี่จังใหญ่บ่ได้ลูกน้องใหญ่มันบ่เป็นเรื่องแปลก เออมันบ่เป็นเรื่องแปลกนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลยย้ายทุกคน นะครับผมนี่กลัวผมสิมาเป็นวงของเจ้าของเนี่ยผมย้ายมาเป็นยี่สิบวงผมเด้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ดีด้วยถ้าผมไม่ย้ายผมก็ไม่โต เออ
เพลงที่สามอะ